นี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือบอนสีที่เราทำยอดหักเมื่อสักพักนะคะ นี่ก็เลยอ่ามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่เราทำยอดหักนะคะ หักประมาณนี้เลยนะคะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆนะคะทำยอดบอนสีหักแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะนำส่วนยอดที่หักแบบนี้นะคะเพื่อน มาแช่ไว้ในน้ำนะคะ นี่แบบนี้นะคะเพื่อน นี่นะคะ แค่นี้นะคะ แค่เรานำยอดของบอนสีที่เราทำหักนะคะ มาแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ จะใส่น้ำยาเร่งรากไปสักนิดนึงก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะนำแช่น้ำอย่างนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ รากนางนะคะ จะค่อยๆออกนะคะ จากที่เราทำหักบริเวณช่วงนี้นะคะ นี่ ช่วงโคนเขานะคะ รากจะเริ่มออกค่ะทุกคน ส่วน หัวนะคะ นี่ ที่เราทำหัก ก็จะเอาไว้แบบนี้นะคะ ตอนแรกนะคะ เราจะอ่ารื้อดินนะคะรื้อดินมาผสมใหม่นะคะ งัดแรงไปหน่อยนะคะ ไปโดนอ่าช่วงยอดเขาหักนะคะ แต่แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนก็ปล่อยไปได้เลยนะคะ เพราะว่าว่าบริเวณช่วงที่เราทำหักช่วงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวนางจะมีหน่อนะคะ แตกขึ้นมานะคะ เพื่อนๆก็ อ่ารอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนางจะแตกขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยวจะมีหน่อน้อยๆนะคะ แตกมาบริเวณช่วงข้างๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็รดน้ำปกตินะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไป อ่ารื้อใหม่หรือทำอะไรนะคะ ปล่อยเอาไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่อันนี้คือช่วงยอดของเขานะคะ ทำแค่นี้เองนะคะสำหรับบอนสีที่ยอดหักนะคะ ก็นำมาแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ตั้งในร่มอ้อแล้วจะบอกว่าถ้าเราทำยอดหักปุ๊บนะคะ เราก็ต้องแช่น้ำเลยนะคะ อย่าทิ้งเอาไว้นานนะคะ เพราะว่ายอดเขาจะเหี่ยวนะคะเพื่อน ถ้าหักแล้วก็นำมาแช่น้ำไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ออกรากแน่นอนค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็เอาเทคนิคนะคะสำหรับอ่ายอดบอนสีที่หักนะคะ มาให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะ เชื่อได้ว่าหลายๆท่านนะคะ จะต้องมาดูบอนนะคะ บางทีต้องมีการรื้อดินบางทีแบบหนักมือไปหน่อยนะคะ อาจจะทำให้อายอดบอนสีนะคะหักแบบนี้ได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองนำเทคนิคอันนี้นะคะ ไปใช้กันดูได้นะคะนำยอดของเขานะคะ มาแช่น้ำได้เลยตั้งไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อนเดี๋ยวนางจะออกรากนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรากเขาจะออกจากโคนนี้เองนะคะเพื่อนๆใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ไม่ตายนะคะสำหรับบอนสีที่ยอดหักนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบบอนสีแล้วเผอิญไปทำยอดบอนสีหักนะคะ ลองเอาเทคนิคของเรานะคะ ไปใช้กันดูได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ต้องกลัวตายแน่นอนค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ